แต่รถนำจะรู้ว่า
ผมแจ้งแผนไปทางที่กลุ่มส่วนกลางแล้วครับส่วนกลางเขาจะแจ้งว่าจุดพักคอย เรามี
เออจุดรู้ว่าจุดพักคอยเราตรงนี้แต่ว่ามา
ถ้านั่นอ่ะเดี๋ยวรถป้องกันผมไม่เปิดไฟรออยู่ตรงนั้น หน้าเตีย
แล้วอาจจะแบบมีให้เขาตั้งไฟแวบๆไปก็ได้เพราะมาก็มาตอนเช้า เข้ามาปุ๊บถ้าเห็นไฟแวบๆอยู่เนี่ยมันมันก็ยัง มันก็ยังนะ
เรามาตั้ง
ชิงสัมภาษณ์ก่อนไหม
ดีๆนะเด็กๆเอาภาพหน่อยเอาภาพหน่อย
เอ่อตั้งแต่สองโมงเช้าครับ
ก็ก็จนที่จนจนสองโมงเช้าวัน
ใช่ครับ
ก็ช่วงช่วงนี้คงต้องดูเรื่องของการที่จะมารับพี่น้องประชาชน ที่สามที่สี่ก็มาถึงแล้วเพื่อที่จะมาพักมีมีรถเข้าห้องน้ำแล้วก็
มันก็มีในเรื่องนะครับ
ด้านใน จะได้มีแบบคนมารับช่วงสอง
กล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม
ขอวิดีโอแป๊บหนึ่งนะครับ
เรียบร้อยครับผมขอบคุณครับ
ครับสำหรับในส่วนของจังหวัดปทุมธานีนะครับที่บริเวณสนามกีฬาธูปะเตมีย์แห่งนี้เราได้มีการเตรียมความพร้อมในการที่จะรองรับพี่น้องประชาชนที่จะเข้ามาจากต่างจังหวัดนะครับเพื่อจะมา ถวายบังคมพระบรมศพนะครับพระพันปีหลวงซึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับเป็นวันแรก ที่จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางเข้ามาซึ่งของเรานี่จะเป็นโซนทางด้านตอนบนด้านเหนือนะครับทางด้านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จะเข้ามาและมาเป็นจุดพักตรงนี้พรุ่งนี้จังหวัดแรกที่จะเข้ามาที่สนามธูปะเตมีย์แห่งนี้นะครับก็คือจังหวัดกำแพงเพชร ประมาณ หนึ่งพัน กว่าคนนะครับอันนี้ก็คือเป็นส่วนของจังหวัดกำแพงเพชรในวันพรุ่งนี้ซึ่งวันนี้ผมได้เข้ามานะครับได้เข้ามา ดูการเตรียมความพร้อมนะครับทางอำเภอลำลูกกาแล้วก็ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทางเทศบาลตำบลคูคตเนี่ยก็ได้มีการเตรียมความพร้อมนะครับเพื่อที่จะรองรับพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางเข้ามาตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นวันแรกแล้วก็ต่อไปจนกว่าจะหมดจากในเรื่องของการถวายบังคมพระบรมศพครับ
มารถบัสพรุ่งนี้รถบัสจำนวนกี่คันครับที่เข้ามา
พรุ่งนี้เข้ามาประมาณยี่สิบห้าคันนะครับยี่สิบห้าคันที่จะเข้ามาแต่เราก็มีความพร้อมที่จะรองรับพี่น้องประชาชนทราบว่านะครับถ้าตามตามกำหนดการเนี่ยจะเดินทางมาถึงในช่วงประมาณตีสามครึ่งหรือว่าตีสี่ก็จะเป็นจุดที่ให้พี่น้องได้มีการพักคอยแล้วก็มาผ่อนคลายอิริยาบถแล้วก็มีการเข้าห้องน้ำห้องน้ำห้องท่านะครับให้เรียบร้อยเพื่อที่จะเดินทางต่อไปที่พระบรมมหาราชวังเพื่อที่จะกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระพันปีหลวงครับ
กรณีอาหารการกินช่วงเช้าเนี่ยเราเตรียมพร้อมยังไงครับ
ในเรื่องของอาหารการกินนะครับต้องขอเรียนว่าเราได้รับความ ดูแลนะครับเรื่องของการดูแลที่จะให้กับทางพี่น้องประชาชนที่จะเข้ามานะครับเป็นเป็นเครื่องอาหารว่างน้ำเครื่องดื่มนะครับอันนี้ส่วนต่างๆได้มีการเตรียมความพร้อมอยู่แล้วครับนะครับแล้วก็ทางจังหวัดปทุมธานีได้มีการแจ้งไปยังทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆได้เข้ามาให้การช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนครับ
ส่วนการรักษาความปลอดภัยของในสนามกีฬาทุ่งป่าทางท่านผู้ว่าได้เตรียมการยังไงบ้างครับ
ตรงนี้เรื่องความปลอดภัยนะครับก็ได้มีการประสานทั้งในส่วนของทางตำรวจนะครับเรื่องของทางทหารเพราะตรงนี้ก็เป็นส่วนของทางกองทัพอากาศที่เป็นผู้ดูแลสถานที่อยู่แล้วก็ถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะมีทางอปพลแล้วก็มีทางของพี่น้องจิตอาสาต่างๆเข้ามาดูแลเรื่องของการ อำนวยความสะดวกแล้วก็การดูแลความสงบเรียบร้อยครับ